สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมพระเครื่องเมืองสองแควนะครับ วันนี้เป็น อี พี ที่สิบเอ็ดนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้มีราคา สี่ร้อย บาท ห้าร้อย บาท แล้วก็ เจ็ดร้อย บาทนะครับพี่ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้า หรือแอดไลน์ โอ ยู เอ็ม เจ็ดหนึ่งสี่หก นะครับ หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผม ก็สวัสดีเช้าวันพุธนะครับพี่วันนี้นะครับผม วันนี้มี สี่ร้อย บาท ห้าร้อย บาท แล้วก็ เจ็ดร้อย บาทนะครับผม เดี๋ยวไปเริ่มกันที่ รายการที่หนึ่ง รายการที่หนึ่งนะครับ เป็นเขี้ยวแกะเสือนะครับผมของหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ เขี้ยวช่ำๆเลยนะครับผม รายการนี้นะครับ เจ็ดร้อย บาทครับพี่ รายการที่หนึ่ง รายการต่อไปรายการที่สองนะครับ อันนี้เป็นปลายเขี้ยวนะครับ เป็นปลายเขี้ยวของหลวงพ่อปาน ด้านหลังมีตะกรุดนะครับ ด้านหลังมีตะกรุดผ้าจีวรนะครับ รายการที่สองนะครับ รายการนี้ เจ็ดร้อย บาทครับ รายการต่อไปรายการที่สามอีกหนึ่งตัวครับพี่ เสือหลวงพ่อปานนะครับ รายการที่สามด้านหลังมีตะกรุดหนึ่งดอกนะครับ เจ็ดร้อย บาทครับพี่ รายการที่สาม รายการต่อไปรายการที่สี่ สิงห์สามขวัญนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ เป็นสิงห์งานะครับพี่ รายการที่สี่นะครับ รายการนี้นะครับผม เจ็ดร้อย บาทครับ รายการต่อไปรายการที่ห้า รายการที่ห้าเป็นงาปีนะครับผมแกะนางกวักนะครับ หลวงพ่อเดิม รายการที่ห้านะครับ รายการนี้ เจ็ดร้อย บาทครับพี่ รายการต่อไปรายการที่หก รายการที่หกเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาติการาม สองสี่หกเก้า หลังเสี้ยนตองนะครับ รายการที่หกนะครับ รายการนี้ต่อจากนี้เป็นชุด ห้าร้อย บาทนะครับพี่ รายการที่หก รายการต่อไปรายการที่เจ็ดเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง สวยๆคมๆเลยนะครับพี่ ต่อจากนี้เป็นชุด ห้าร้อย บาททุกรายการ รายการที่เจ็ด รายการต่อไปรายการที่แปดนะครับ เหรียญกลมหลวงพ่อกันวัดพญาติการาม รายการที่แปด <coughs> รายการต่อไปนะครับรายการที่เก้า รายการที่เก้าเป็นเหรียญอายุยืนหลวงปู่ศรีนะครับ วัดเขาถ้ำบุญนาครายการที่เก้าต่อโค้ดสอเสือด้านหลังนะครับปีหนึ่งเก้า รายการต่อไปรายการที่สิบ เหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาติการามนะครับผมสองสี่หกเก้ากระไหลทองนะครับ หลังเสี้ยนตองนะครับผมรายการที่สิบนะครับ รายการต่อไปรายการที่สิบเอ็ด เหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะครับผมกระไหลทอง รายการที่สิบเอ็ดนะครับรายการนี้ด้านหลังยันเป็นแท่งเลยนะพี่ รายการที่สิบเอ็ด รายการต่อไปรายการที่สิบสองสักครู่นะครับเอา รายการที่สิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันรุ่นหนึ่งนะครับ รายการที่สิบสองนะครับผมหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะครับหรือหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ รายการต่อไปรายการที่สิบสาม เป็นเหรียญพ่อท่านนุ้ยนะครับ สองสี่เจ็ดเก้านะครับรายการที่สิบสามนะครับ รายการต่อไปรายการที่สิบสี่เหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก รายการที่สิบสี่นะครับรายการนี้นะครับผมหลวงพ่อจงนะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก รายการต่อไปรายการที่สิบห้าเหรียญหลวงพ่ออีนะครับ เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบสองสี่เจ็ดสาม รายการที่สิบห้านะครับลมดำสวยๆเลย รายการต่อไปรายการที่สิบหก เหรียญหลวงปู่ผางนะครับวัดอุดมคงคาคีรีเขต รายการที่สิบหกนะครับรายการนี้นะครับ ปีหนึ่งสองกระไหลทองสวยๆเลยนะครับ รายการต่อไปรายการที่สิบเจ็ดเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ รายการที่สิบเจ็ด ปีหนึ่งหกนะครับ รายการที่สิบเจ็ด รายการต่อไปรายการที่สิบแปดนะครับเหรียญเปิดโลกหลวงปู่ดูวัดสแก รายการที่สิบแปดนะครับรายการนี้นะครับเปิดโลกหลวงปู่ดูวัดสแกปีสองห้าสามสองนะครับ รายการต่อไปรายการที่สิบเก้าเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โล รายการที่สิบเก้านะครับอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลรุ่นแรกปีศูนย์เจ็ดนะครับ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับชลบุรี รายการที่ยี่สิบนะครับ ปีสองสี่สามสี่นะครับพี่ปีลึกมากเลยนะครับ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเนื้อทองแดงลมดำสวยๆเลยนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะครับเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ รายการที่ยี่สิบสอง ห้าร้อยบาททุกรายการนะครับพี่ชุดนี้นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผม รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสาม เหรียญหลวงพ่อคงนะครับเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับเหรียญป่าตาลนะครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม รายการที่ยี่สิบสาม รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ เหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูง กระไหลทองสวยๆเลยนะครับพี่นี่ครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับรายการนี้ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบห้าเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองปีหนึ่งแปดกระไหลทองนะครับ รายการที่ยี่สิบห้านะครับผมรายการนี้ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบหก หลวงพ่อโสธรสองสี่หกศูนย์นะครับรายการที่ยี่สิบหก รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ด เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ เนื้อทองแดงลมดำสองสี่หกเจ็ด รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับรายการนี้ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบแปด เหรียญหลวงปู่รอดนะครับรายการที่ยี่สิบแปดนะครับ หลวงปู่รอดนะครับผมรายการที่ยี่สิบแปด รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้า เหรียญหลวงพ่อกันวัดพระยาติการามนะครับอันนี้เป็นขอเบ็ดนะครับรายการที่ยี่สิบเก้า รายการต่อไปรายการที่สามสิบเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเนื้ออันปาก้า รายการที่สามสิบนะครับรายการนี้นะครับผมรายการนี้เอาสี่ร้อยบาทนะครับพี่ต่อจากนี้เป็นชุดสี่ร้อยบาทนะครับ รายการที่สามสิบชุดสี่ร้อยบาทนี่ผมเอาสามองค์พันนะพี่นะส่วนชุดห้าร้อยบาทนี่ผมเอาองค์ละห้าร้อยนะพี่นะผมเอาห้าองค์ สองพัน นะครับผมก็สี่องค์ สองพัน ผมแถมให้หนึ่งองค์เป็นห้าองค์ สองพัน นะครับผมชุดเหรียญห้าร้อยส่วนชุดเหรียญสี่ร้อยผมเอาสามองค์พันนะพี่นะอ่านะครับผมรายการต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ด เหรียญหลวงปู่ทวดพุทธซ้อนนะครับรายการที่สามสิบเอ็ดปีศูนย์เก้าเนื้ออันปาก้านะครับ รายการต่อไปรายการที่สามสิบสองนะครับหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีเนื้ออันปาก้ารายการที่สามสิบสอง บอกโอ้ทำไมสืบพงษ์ทำไมเหรียญเปื่อยๆถูกกว่าแพงกว่าเหรียญเลี่ยมแบบนี้นะครับเพราะว่าราคาเหรียญเปลือยที่ผมเปิดองค์ละห้าร้อยนั้นมามาแพงกว่านะครับพี่ นะครับ รายการต่อไปรายการที่สามสิบสามเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับเนื้ออันปาก้า สองสี่แปดห้านะครับเปิดตามทุนนะพี่นะได้ถูกเปิดถูกได้มาแพงเปิดแพงนะครับผมนี่ครับ รายการต่อไปรายการที่สามสิบสี่ เหรียญหลวงพ่อคล้ายนะครับเหรียญหลวงพ่อคล้ายนะครับรายการที่สามสิบสี่นะครับวัดสว่างอารมณ์นะครับปีสองห้าศูนย์หนึ่ง รายการต่อไปรายการที่สามสิบห้าเหรียญหลวงปู่ดูวัดสแก รายการที่สามสิบห้า นี่ครับสวยคมมากนะพี่นะ รายการต่อไปรายการที่สามสิบหก เหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับรุ่นพิเศษนะครับรายการที่สามสิบหกนะครับปีหนึ่งเก้า รายการต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ด หลวงพ่อทบชนแดนนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับวัดจันนิมิตร รายการต่อไปรายการที่สามสิบแปด เหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับรายการที่สามสิบแปดเนื้ออันปาก้า รายการต่อไปรายการที่สามสิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรเกาะพะงัน รายการที่สามสิบเก้า รายการต่อไปรายการที่สี่สิบ เหรียญหลวงปู่แพ้วปาวโลนะครับรายการที่สี่สิบนะครับ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ด หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะครับหลังยันสิงห์ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบสอง เหรียญหลวงพ่อสุขวัดโพทรายทองนะครับรายการที่สี่สิบสอง รายการต่อไปรายการที่สี่สิบสาม หลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่านะครับสองสี่หกหกเนื้ออัลปาก้ารายการที่สี่สิบสามนะครับ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะครับเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รายการที่สี่สิบสี่นะครับรายการนี้รายการสุดท้ายนะครับพี่วันนี้สี่สิบสี่รายการนะครับผมมีสี่ร้อยบาทห้าร้อยบาทแล้วก็เจ็ดร้อยบาทนะครับชุดสี่ร้อยบาทผมเอาสามองค์พันนะครับพี่ชุดห้าร้อยบาท ผมเอาห้าองค์ สองพัน นะครับสี่แถมหนึ่งนะครับพี่พี่พี่ท่านใดสนใจนะครับผมติดต่อเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ให้ด้านหน้านี้ได้เลยนะครับตรงหน้าจอนี้เลยศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้านะครับหรือแอดไลน์ โอ ยู เอ็ม เจ็ด หนึ่ง สี่ หกนะครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้กับผมด้วยนะครับผมพี่ๆท่านใดรับชมตอนทานข้าวขอให้ทานให้อร่อยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมก่อนนอนขอให้นอนหลับฝันดีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับขอบพระคุณครับ